หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับ
เพิ่มผลผลิต
กับรายการข่าวชาวทุ่งวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้ครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำประจำนะทุกวี่ทุกวันเลยนะเจอกันนะไม่มีวันหยุดนะครับ นะยกเว้นว่าจะมีธุระปะปังไปค้างอ้างแรมที่ไหนต่อที่ไหนกันบ้างนั้นก็ขอบ้างนานๆทีเนาะนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ในพื้นที่ตลอดเราก็จะได้เจอกันตลอดอย่างนี้นี่แหละนะครับนะหรือไม่ก็โน่นแหละลมหมอนนอนเสือนั่นแหละ <laughs> นะพักผ่อนร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะเข้าอู่ซ่อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะอันนั้นก็อาจจะขอบ้างแหละนะครับนะ กับเรื่องราวข่าวคราวของเรานะครับนะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนำมาเสนอกันนะครับโดยการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรการันตีคุณภาพและความคุ้มค่าด้วยแหล่งแม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมระดับโลกเลยนะเติมเต็มด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม 100% นะผลิตโดยนวัตกรรมการผลิตอันทันสมัยจากประเทศเยอรมันนี่นะเดินหน้าก้าวเข้าสู่ปีที่ 100 นะครับ1ศตวรรษนะจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. 2469 มาจนถึงปัจจุบันนะครับสู่ความยั่งยืนนะในการนำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเกษตรกร ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรดีๆเหล่านี้เป็นปุ๋ยคุณภาพสูง หลากหลายสูตรนะเป็นปุ๋ยเต็มเม็ดเป็นปุ๋ยเต็มสูตรเป็นปุ๋ยเต็มกระสอบ no filler ในกระสอบนะเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่มีสารเติมเต็มนะใส่ไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรนะหลากหลายสูตรเลยนะครับนะแต่ละสูตรนะก็ช่วยในการเพาะปลูกนะสำหรับพืชทุกชนิดนะครับนะเร่งต้นเร่งใบขยายขนาดใบเพิ่มความเขียวสร้างความสมบูรณ์ให้กับลำต้นและใบนะครับสร้างรากสร้างใบแตกยอดแตกใบสะสมอาหารบำรุงผลผลิตสะสมอาหารสร้างดอกดอกแข็งแรงเพิ่มการติดผลผลสมบูรณ์เพิ่มความหวานเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งสร้างน้ำตาลขยายผลผลิตนะครับนะ เป็นปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรไว้วางใจมายาวนานนะครับต้นพืชชอบนะพี่น้องเกษตรกรยกนิ้วให้เลยกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าข้าวเต็มนาขายได้ราคาดีมันสำปะหลังหัวยักษ์ยักษ์หัวใหญ่ๆไร่อ้อยได้ความหวานเพิ่มขึ้นผลไม้ลูกโตรสชาติดีขายได้ราคาดีเอาปุ๋ยตราหัวคนป่าไปใช้หัวคนป่าสัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ 099 002 4999 099 002 4999 กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าโดยบริษัทยิบอินซอย วันนี้นำรายการมาพบกันตรงกับวันพุธที่ 5 เดือนมีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2568 นะก็อุตุนิยมวิทยาเขาก็ประกาศเตือนแล้วนะ เรื่องของพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับทางภาคเหนือตอนล่างนะภาคกลางตอนบน กรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกด้วยนะครับวันที่ 6 7 8 เนี่ยนะ ระวังระวังพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกด้วยนะครับฟ้าพงฟ้าผ่าอะไรต่างๆนานาพวกนี้ นะครับเตือนมาแล้วนะเตือนมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวป้องกันนะครับ พืชผลทางการเกษตรสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนานาดูแลกันดีๆเนอะนะคอกมันเล้ามันนะครับนะทำให้แน่นหนา จะได้ไม่เสียหายนะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เขามีตู้ขายไอ้หวยแล้วเนอะ แต่เขาบอกว่ามันผิดกฎหมายนะซื้อแล้วได้แต่ตัวเลขนะไม่ได้สลากจริงๆนะถ้าถูกแล้วเนี่ยอาจจะโดนเบี้ยว ผิดกฎหมายด้วย ไปดูกันหน่อยนี่นายคารมพลพรกลางนี่รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยบอกว่ารัฐบาลโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยขอแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านตู้จำหน่ายสลากอัตโนมัติครับ เพราะอาจจะเข้าข่ายการเล่นการพนันหรือสนับสนุนให้มีการเล่นการพนันได้ทั้งนี้เนี่ยกรมการปกครองยืนยันนะบอกว่าการจำหน่ายสลากโดยแพลตฟอร์มผ่านตู้จำหน่ายสลากอัตโนมัติเนี่ย มันเข้าข่ายผิดกฎหมายพระราชบัญญัติการพนันและพระราชบัญญัติเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ คุณคารมก็บอกว่าการจำหน่ายสลากที่ไม่มีสลากใบจริงแก่ผู้บริโภคเนี่ยเป็นเพียงการซื้อขายตัวเลขโดยนำเลขบนสลากของผู้อื่นมากำหนดเป็นเลขสลากของตนเอง ให้ประชาชนเลือกซื้อต่ออีกทอดหนึ่งนะโดยอ้างอิงผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากในแต่ละงวดซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นการจัดให้มีการเล่นเพื่อประโยชน์แก่ผู้จัดเองเข้าข่ายการเล่นการพนันสลากกินรวบโดยไม่มีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง ดังนั้นการไม่มีการขอดังนั้นการนำสลากดิจิตอลมาขายผ่านออนไลน์และขายโดยไม่มีสลากจริงถือเป็นความผิดนะตามพระราชบัญญัติการพนัน นอกจากนี้จากผลการตรวจสอบพบอีกว่ามีการโฆษณาแพลตฟอร์มตู้จำหน่ายสลากอัตโนมัติ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานตามกฎหมายว่าด้วยการพนันอันนี้ก็ผิดกฎหมายอีกนะก็ขอแจ้งเตือนกับผู้ที่ต้องการลงทุนซื้อตู้ขายไอ้สลากอัตโนมัติเนี่ย ถ้าว่าพบว่ามีการจำหน่ายสลากในรูปแบบดังกล่าวเนี่ยนะก็ขอให้หลีกเลี่ยงเพราะอาจจะเข้าข่ายเป็นผู้จัดหาให้มีการเล่นการพนัน เช่นเดียวกับเจ้าของพื้นที่ที่เปิดให้มีการตั้งตู้ อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายสนับสนุนให้มีการเล่นพนันเช่นกันก็ย้ำเตือนประชาชนผู้ซื้อสลากนะ ซื้อแบบนี้เนี่ยมีความเสี่ยงนะที่จะโดนเบี้ยวไม่ได้รับเงินรางวัลถ้าหากถูกนะ ก็ขอให้เลือกซื้อสลากอย่างถูกต้องตามกฎหมายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นซึ่งก็ขายแค่เพียงใบละ80 บาทแล้วก็ถ้าหากว่าถูกรางวัลก็การันตีได้รับเงินแน่นอนทุกรางวัล คือฟังดูแล้วลักษณะมันก็ทำแบบเนี่ยแบบแอปเป๋าตังเหมือนกันแหละนะครับ มีตัวเลขนะมีสลากนะครับอะไรให้เลือกซื้อนะ ซื้อแล้วก็มันก็จะเป็นหลักฐานมีหลักฐานอะไรให้บางอย่างว่าซื้อเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่มีสลากใบให้จริงๆก็เหมือนกับแอปเป๋าตังค์อ่ะเราซื้อเราก็ไม่ได้สลากจริงหรอก แต่เขาบอกว่าของเขามีนะครับเพราะว่ามันมีร้านค้าเนี่ยเข้าไปร่วมโครงการอยู่นะครับสลากใบนี้เลขชุดนี้เนี่ยเป็นของร้าน เจ๊คนนี้เขามีชื่อบอกนะครับ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มของรัฐบาลนะครับ แต่รูปแบบแล้วไอ้ตู้นี้ก็คงจะคล้ายๆกันนั่นแหละนะคือเอาสลากใบเดียวนี่ถ้าดูฟังเอาแม้มันมาขายให้ตั้งหลายๆคนนะครับ <laughs> นะแต่ถ้าถูกนะถ้ามันซื่อสัตย์นะถ้ามันถูกนะ ถึงแม้จะมีใบเดียวก็ช่างนะมันก็โอนตังจ่ายให้นะครับ ลักษณะน่าจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าถูกกันเยอะๆยิ่งรางวัลใหญ่ๆมันก็อาจจะเบี้ยวได้แล้วเราจะไปเอาตังค์จากใครล่ะ นี่แหละนะเพราะนั้นก็ซื้อจากแอปเป๋าตังนี่แหละนะครับใบละ80รัฐบาลเป็นเจ้าของแอปนะครับ รัฐบาลเป็นเจ้ามือนะครับนะเขาก็คงจะไม่เบี้ยวเราหรอก นะครับ พูดไม่ถูกเขาไม่เบี้ยวเราหรอก นะจะไปมีคำว่าคงจะทำไมล่ะนะ <laughs> มันก็ไม่แน่ใจ <laughs> เอาทำให้มันถูกต้องแล้วมันสบายใจนะครับ ส่วนเรื่องนี้มาดูกันหน่อยถึงเวลารับกรรมนะครับสำหรับไอ้พวกไทยเทาที่ไปเป็นขี้ข้าจีนเทาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะทำความเดือดร้อนให้กับนะคนไทยด้วยกัน ทางเขมรเขาทลายแล้วก็ส่งกลับมาให้100 กว่าคนไอ้พวกนี้สมัครใจทั้งนั้น โดน4ข้อหาหนักๆนะเอาจัดเต็มๆหน่อย นะคือสุดท้ายแล้วมันก็หนีเวรหนีกรรมหนีคำสาปแช่งนะของชาวบ้านชาวช่องเขาไม่รอดนะ เรื่องราวข่าวนี้นี่พลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีรบุตรจเรตำรวจแห่งชาตินะสั่งการให้ตำรวจไซเบอร์ นะนำหมายจับศาลอาญาไปแจ้งข้อกล่าวหา102คนไทยภายหลังศาลเขาอนุมัติหมายจับในความผิด ร่วมกันนะครับมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรร่วมกันฉ้อโกงประชาชน นะร่วมกันนำสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะซึ่งข้อมูลปลอม อันเป็นเท็จ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสืบเนื่องจากการส่งคนไทยกลับ จากประเทศกัมพูชาเนื่องจากมีการทลายตึกซึ่งเป็นรังของไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกรุงปอยเปตนะที่กัมพูชาเมื่อวันที่1มีนาที่ผ่านมาแล้วก็ส่งตัวคนไทยจำนวน119คนกลับมาทางด่านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ต่อมานี่ทางผู้ว่าสระแก้วนะครับทางจเรตำรวจนะก็ให้สำนักงานพัฒนาสังคมของจังหวัดนะร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแรงงานจังหวัดสระแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตำรวจภูธรนะฝ่ายปกครองร่วมกันคัดกรองคนไทยทั้ง119คนว่ามีผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือไม่ เบื้องต้นนี้ก็พบว่ามีคนมีหมายจับด้วยนะบางคนนะ7คนนะมีหมายจับของตำรวจอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เอาตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปนะ สมน้ำหน้ามัน ไม่เห็นใจหรอกในคนพวกนี้นะครับ มันสมัครใจไปทำชั่วทำเลวนะกับคนชาติเดียวกันแท้ๆนะน้องฟังครับ และเป็นไงเงินที่ได้มันให้นะเศษเงินเนี่ยนะที่ไอ้จีนเทามันให้เนี่ยมันโยนมาให้เนี่ยเดือนละ 20,000 30,000 เนี่ย นะมันช่วยอะไรได้ไหม พ่อแม่อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านชาวช่องก็ไม่เล่า นะเอาใช้เวรใช้กรรมไป จริงแล้วไม่น่าให้กินข้าวข้าวดงข้าวแดงอะไรก็ไม่น่าให้กินหรอกนะครับเปลือง นะมันไม่รู้คุณแผ่นดิน นี่แหละมันทำกับคนร่วมชาติได้ขนาดนี้บางคนเนี่ยฆ่าตัวตายครอบครัวเขาล่มจมเลยนะฟังครับ ไม่ควรจะเลี้ยงมันแล้วนะไอ้พวกเนี่ยว่าไหม เอาส่วนอีกข่าวหนึ่งแม่นิตยานะครับนะแม่นิตยาที่เขาแจ้งตำรวจว่าไฟไหม้บ้านนะบ้านพักของ เจ้าหน้าที่ชลประทานนะฟังแล้วก็ไฟไหม้เงินสด10 ล้านบาทวอดไปด้วยนะฟัง ตำรวจเขาก็เห็นว่ามีพิรุธเยอะแยะมากมายนะครับนะแล้วก็เจอเงินสด6 ล้านกว่าบาทอยู่ในรถด้วย นะบัดนี้นี่ก็ยังติดต่อไม่ได้เลยคนทั้งบ้านนะครับนะทั้งครอบครัวเนี่ยท่านฟัง นะทั้งแม่นิตยาแล้วก็นายฤทธิกรซึ่งเป็นผัว เจ้าที่เขาเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะเข้ามาสอบปากคำอย่างเช่นนะพนักงานดับเพลิง นะเขาก็ให้การนะครับสอดคล้องกันนะแล้วก็ชัดเจนมาก มากขึ้นนะครับจนเขาเชื่อว่าตำรวจเชื่อว่าไม่มีหรอกไอ้เงิน10 ล้านที่โดนไฟไหม้เนี่ย แถมเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย ตรวจสอบแล้วนะครับเรื่องของไฟไหม้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรอย่างแน่นอน เขาก็จัดให้เลยนะครับนะวางเพลิงกับ แจ้งความเท็จนะ ส่วนเงินที่เจอนะ6,500,000 บาทในรถเนี่ยตำรวจก็แยกออกเป็นอีกคดีหนึ่งเดี๋ยวจะตรวจสอบเส้นทางการเงินและบัญชีม้า ดูซิว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอีกนะ ป่านนี้ไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับนะหัวซุกหัวซุนออกไปนอกประเทศแล้วมั้ง คงจะเปิดไปตั้งกับอีกวันที่2แล้วล่ะ <laughs> ดูแล้วถ้าจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจ้าหน้าที่ก็เริ่มตามหาตัวกันใหม่ มาดูเรื่องราวของท่านพี่กับน้องหญิงหน่อยนะครับตอนนี้ก็หายตัวแซบไปเลยนะครับใช้วิชาล่องหนหายตัวไปแล้ว ก่อนหน้านี้มาปรากฏตัวบนโรงพักนะแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกกลุ่มลูกศิษย์นะครับนะข่มขู่นะครับ ก็ไม่รู้จะทำไงอยากให้ตำรวจช่วยหน่อยว่างั้น <laughs> หลังจากก่อนหน้านี้ลูกศิษย์เขาก็ออกมาแฉ นะครับนะรักษาโรคอะไรก็ไม่หาย พาพวกไปอยู่บ้านเขาต้องลองเลี้ยงต้องดูนะหมดไปเป็นล้านนะให้สร้างหนังอะไรให้ด้วย นะจากนั้นเขาก็หายตัวไปนะครับก็ยังไม่จบนะนี่ก็มาอีกดอกหนึ่งแล้วนะครับช่างปั้น นะก็ออกมาซัดแหลกเลยนะครับพี่ดอเด็ก นะครับทูตสวรรค์นะของทั้งสองคนนะ นะดอเด็กนี่อะไรอะพี่อะไรนะพี่เด่น นะพี่โด่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะหรือว่าจะเป็นพี่โดมอะไรก็ไม่รู้นะเขาใช้อักษรย่อนะครับนะดอเด็กเนี่ยพี่อะไรก็ไปนึกเอาเองก็แล้วกัน นะเล่นเมียเข้าไปซะแล้วครับ นะเที่ยวได้สอนให้ชาวบ้านชาวช่องเขารักษาศีลห้าตัวเองเนี่ยมันล่อเมียช่างปั้นไปซะแล้ว นี่รายการโหนกระแสก็มีการพูดคุยกับช่างเอครับช่างปั้นหุ่นให้อาจารย์น้องหญิงและท่านพี่ครับซึ่งเข้ามาร้องเรียนกันจอมพลังขอให้ช่วยทวงคืนเมียกลับมาหน่อยหลังจากเมียนี่นะไปหลงเชื่อลัทธินี้จนโงหัวไม่ขึ้นเลย แล้วก็ยังมีการแชทพูดคุยเชิง ชู้สาวกับพี่ดอเด็กนี้ด้วยซึ่งพี่ดอเด็กนี่ก็เป็นทูตสวรรค์ของกลุ่มดังกล่าวทั้งยังหอบทรัพย์สินหนีตามไปอยู่กับกลุ่มคลื่นพลังบุญค่าปั้นหุ่น 70,000 บาทก็เงียบกริบไม่จ่ายโดยอ้างว่างานไม่ได้คุณภาพนะ